ที่มานั่งน้ำลายยืดตรงนี้ไม่ได้นะ เธอต้องออกไปข้างนอก นี่ ฉันนี่ทำกับข้าว ฉันไม่ไหวนะ ถ้าเธอมายืดน้ำลายยืดอยู่ตรงนี้ ได้ยินไหมเธอ ได้ยินเปล่า นั่งลง นั่ง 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 ไม่ต้องเข้ามา นั่ง นั่งลงก่อน นั่ง นั่ง นั่งลง บอกให้นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง โอ้ย ไม่ได้ เธอที่มายืดน้ำลายยืดอยู่ตรงฉัน ฉันทำกับข้าวไม่ได้ พูดเดี๋ยวเธอสะบัดถึงน้ำลายไหลลงไป ฉันกินข้าวไม่ลง เธอรู้ไหม เธอต้องไปอยู่ที่นอนของเธอเดี๋ยวนี้ โอ้ แล
ไม่อยู่
เออ ไปเลย แล แล ขยับเข้ามาเผลอคลอคลุกคลักมาแล้ว